การเมืองไทยร้อนแรง พรรคเพื่อไทยเตรียมจับมือพรรคภูมิใจไทย โคจรมาหารือจัดตั้งรัฐบาลเย็นนี้ ตามคำเชิญอย่างเป็นทางการ แม้ผลการเลือกตั้งล่าสุด เพื่อไทยจะรั้งอันดับ 3 แต่ยังคงเดินหน้าสานต่อเจตนารมณ์ประชาชนเพื่อขับเคลื่อนประเทศ พรรคภูมิใจไทยเชิญพรรคเพื่อไทยไปหารือที่สำนักงานใหญ่ในเวลา 14:30 น.วันนี้ แฟนการเมืองจับตาว่าการพูดคุยครั้งนี้จะนำไปสู่ข้อสรุปใดบ้าง คุณคิดว่าการร่วมงานครั้งนี้จะราบรื่นหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย เตรียมพร้อม โครงการทางด่วนเชื่อมเกาะสมุย วงเงินกว่า 70,000 ล้านบาท ใกล้ความจริง ล่าสุด การทางพิเศษแห่งประเทศไทย EXAT ปิดจ็อบการรับฟังความคิดเห็นครั้งสุดท้าย ครอบคลุมทั้งผลกระทบด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และสิ่งแวดล้อม โครงการนี้มีทั้งสะพานข้ามทะเลกว่า 22 กิโลเมตร และส่วนที่เป็นสะพานขึงสูง 135 เมตร คาดเริ่มสร้างปี 2029 แล้วคุณล่ะ คิดว่าค่าผ่านทาง 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อคัน เหมาะสมไหม มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาสุดระอุ หลังทหารไทยเหยียบกับระเบิดบาดเจ็บสาหัส นายกรัฐมนตรีรักษาการอนุทินชาญวีรกูล ไฟเขียวแผนรักษาความปลอดภัยขั้นเด็ดขาด ทั้งการสร้างแนวกั้นชายแดนเพิ่ม และการสนับสนุนทรัพยากรทหารอย่างเร่งด่วน เพื่อเสริมกำลังพร้อมรับมือความไม่สงบที่อาจปะทุขึ้นอีกครั้ง แม้จะมีความขัดแย้งประปราย แต่การเจรจาเพื่อยุติปัญหาความปกติสุขของประชาชนยังคงเดินหน้าต่อไป คุณคิดว่าแนวทางนี้จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
ภูเก็ตคึกคักต้อนรับปีใหม่จีน นักท่องเที่ยวแดนมังกรหลั่งไหลเนืองแน่น จนโรงแรมเกือบเต็ม 90% สัญญาณบวกการท่องเที่ยวไทยฟื้นตัวชัดเจน การเพิ่มเที่ยวบินพิเศษและการตอบรับที่ดี ยิ่งทำให้ภูเก็ตกลับมาเป็นที่ต้องการของตลาดจีนอีกครั้ง ในช่วงเทศกาลแห่งความรักและตรุษจีนนี้ นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีที่นักท่องเที่ยววัยรุ่นไทย จะร่วมเฉลิมฉลองกิจกรรมสุดพิเศษที่จัดเตรียมไว้ให้ ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกันนะคะ
กรุงเทพมหานคร ชวนคู่รักร่วมฉลองวาเลนไทน์ปี 2026 ด้วยกิจกรรมสุดพิเศษทั่วกรุง ลุ้นรับทะเบียนสมรสทองคำ บัตรกำนัลโรงแรม และรางวัลอีกมากมาย ทั้งการจดทะเบียนบนรถไฟสายสีแดงที่สถานีกลางบางซื่อ หรือที่มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา เดอะสเตทรัชดา ชูการ์เทรดเซ็นเตอร์ หรือแม้แต่ที่วัดอรุณ และสยามพารากอน โอกาสทองของคู่รักมาถึงแล้ว ลงทะเบียนเลยแล้วไปสร้างความทรงจำดีๆด้วยกัน
พลิกวงการเมืองไทย พรรคเพื่อไทยประกาศหนุนพรรคภูมิใจไทยนั่งแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ชี้เป็นก้าวสำคัญข้ามความขัดแย้งในอดีต ผนึกกำลังสร้างอนาคตที่มั่นคงให้ประเทศ แม้ผลเลือกตั้งทางการยังไม่ประกาศ แต่ทั้งสองฝ่ายพร้อมเดินหน้า ลุยเจรจาต่อยอดรายละเอียดขั้นสุดท้าย เชื่อมั่นศักยภาพบุคลากรทั้งสองพรรคจะนำพาชาติสู่ความเจริญ ก้าวต่อไปจะมีการหารือเจาะลึกข้อตกลงร่วมกัน แสดงความคิดเห็นกันได้เลยว่าคุณคิดอย่างไรกับการรวมพลังครั้งนี้
ข่าวดีส่งท้ายปี ท่านรองนายกอนุทินจ่อสร้างครอบครัวใหม่ จดทะเบียนสมรสกับคู่ชีวิต นสาวธนากรนิรมิต หลังเปิดตัวคบหาดูใจมานานกว่า 2 ปี โดยพิธีจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายภายในครอบครัวที่บ้านพักส่วนตัว การจดทะเบียนครั้งนี้ยังตรงกับวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ ซึ่งตามความเชื่อไทยถือเป็นวันชัยมงคล ด้านภรรยา นสาวธนากร เป็นนักธุรกิจหญิงมากฝีมือ มาจากครอบครัวยานยนต์ที่ประสบความสำเร็จ มาร่วมยินดีกับข่าวดีนี้ และส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันนะคะ
บัตรเลือกตั้งมีบาร์โค้ดแล้วจะลับไหม กกต.ยัน ป้องกันการปลอมแปลงและตรวจสอบสต็อกบัตรได้จริง พร้อมยืนยันว่าการลงคะแนนยังคงเป็นสิทธิส่วนบุคคลและเป็นความลับ การสแกนบาร์โค้ดไม่สามารถสาวถึงผู้ลงคะแนนได้ เพราะต้องใช้ข้อมูลอื่นประกอบ ซึ่งแยกเก็บไว้แล้ว มั่นใจว่ากระบวนการโปร่งใสแน่นอน แล้วคุณล่ะ คิดว่าระบบนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเลือกตั้งได้แค่ไหน มาแชร์ความคิดเห็นกัน
มาเลเซียเร่งสกัดกั้นอาชญากรรมข้ามพรมแดน ติดตั้งรั้วลวดหนามยาว 1.5 กิโลเมตร ตามจุดลับที่เคยถูกทุบทิ้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชายแดนติดกับนราธิวาส โดยใช้งบประมาณราว 800,000 บาท คาดแล้วเสร็จก่อนเดือนรอมฎอนนี้ การติดตั้งรั้วนี้มีเป้าหมายเพื่อยับยั้งการลักลอบขนสินค้า ยาเสพติด และการค้ามนุษย์ที่ใช้เส้นทางผิดกฎหมายเหล่านี้ คุณคิดว่ามาตรการนี้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน แสดงความคิดเห็นกันได้เลย
หลังเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยไม่รอช้า นัดถกทันทีเพื่อถอดบทเรียนความพ่ายแพ้และชัยชนะ พร้อมลุยตรวจสอบความโปร่งใสการเลือกตั้งที่ถูกร้องเรียนหลายพื้นที่ ชี้ทุกคะแนนมีความหมาย แม้ผลไม่เป็นไปตามคาด พร้อมสู้ศึกครั้งหน้าด้วยสโลแกนใหม่ สู้ต่อไปเพื่อไทยทุกคน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่า อยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเพื่อชัยชนะในอนาคต
หยุดหนึ่งขณะ แล้วลมหายใจเข้าลึกๆ นักแสดงหนุ่มบอยโชคชัย เปิดใจ ใจป้ำประกาศขายบ้านหรูย่านอ่อนนุชพร้อมวลีเด็ด อยากได้เท่าไหร่ทักมา บ้านพื้นที่ใช้สอย 330 ตารางเมตร ทำเลทองใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเพียง 15 นาที เจ้าตัวเผยเหตุผลที่ขาย เพราะไม่ได้อยู่แล้ว พร้อมส่งต่อให้คนที่ต้องการใช้จริง ๆ ใครกำลังมองหาบ้านย่านนี้ห้ามพลาด โอกาสดีมาถึงแล้ว คอมเมนต์บอกหน่อยว่าถ้าเป็นคุณจะทักไปต่อรองราคาเท่าไหร่ ข่าวสะเทือนใจ จ๋ายไททศมิตร นักร้องดัง โพสต์แจ้งเหตุเงียบหายไปนาน เพราะถูกข่มขู่ถึงชีวิต แถมมีภาพข้อความที่แสดงตัวตนชัดเจน แฟนคลับและคนดัง แห่ส่งกำลังใจ พร้อมวอนให้เจ้าตัวระมัดระวังตัวอย่างมาก ล่าสุดกำลังให้ทนายดำเนินการทางกฎหมาย งานนี้เรื่องบานปลายจริงจังแค่ไหน ต้องติดตาม คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหม แชร์ประสบการณ์กันได้เลย
เปิดโลกการเรียนรู้นักศึกษาเมียนมา สู่เส้นทางสายท่องเที่ยว โกโม นักศึกษาปโท DPU เผยประสบการณ์ตรงจากการลงมือทำโปรเจกต์จริง ทั้งจัดทัวร์สุขภาพ จัดงานอีเวนต์ไมซ์ ยันบริหารกองประกวดนางงาม ที่หล่อหลอมเขาสู่มืออาชีพด้านการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง เขาพร้อมนำความรู้ไปสร้างตำนานใหม่ในไทย อยากรู้ว่าประสบการณ์สุดท้าทายคืออะไร คอมเมนต์มาเลย
หยุดกังวล จริงหรือไม่ที่การนอนคว่ำตะแคง หรือหงายทำร้ายกระดูกสันหลังของเรา ผลการตรวจสอบจากสถาบันออร์โธปิดิกส์เผยว่า ข้อมูลที่แชร์กันนั้นเป็นการเหมารวมที่เกินจริง แม้การนอนคว่ำอาจทำให้แนวกระดูกสันหลังไม่สมดุล แต่การศึกษาเชิงลึกยังจำกัด ย้ำยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ชี้ชัดว่าทุกท่านอนทำร้ายกระดูกสันหลังโดยตรง คุณล่ะ ปกตินอนท่าไหน มาแชร์กันหน่อย ปาฏิหาริย์พลิกชีวิต เมื่อแฝดในครรภ์ต้องเผชิญศึก แย่งเลือด ชนิดที่เสี่ยงตายทั้งคู่ แต่ด้วยการผ่าตัดส่องกล้องในมดลูก ที่ละเอียดอ่อนราวกับการปักผ้าบนเมล็ดข้าว ทีมแพทย์จีนสามารถช่วยชีวิตน้อยๆ ทั้งสองไว้ได้ เหตุการณ์สุดระทึกนี้ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของการตั้งครรภ์แฝดที่ใช้รกร่วมกัน ที่ต้องการการดูแลพิเศษจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คุณเคยได้ยินเรื่องราวการแพทย์สุดทึ่งแบบนี้อีกไหม แชร์ให้เราฟังหน่อย อายุ 103 ปี คุณยายหวังยังแจ่ม เคล็ดลับการคิดเลขไว และสุขภาพดีเกินวัยทำสองสิ่งที่หลายคนมองว่าไม่ดี อย่างการจิบเหล้าขาวครึ่งช็อต และสูบบุหรี่เล็กน้อยก่อนนอน แต่ที่น่าทึ่งคือ ทักษะการคำนวณเลขในใจที่แม่นยำ จนคนหนุ่มสาวต้องทึ่ง ความสุขของคุณยายมาจากการรักสวยรักงาม ดูงิ้ว และการมองโลกในแง่ดี ชีวิตของคุณยายสอนให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คุณล่ะ มีเคล็ดลับสุขภาพดีแบบไหนที่อยากแชร์ บอกเราในคอมเมนต์เลย สัมผัสเรื่องราวสุดขนลุกจากพยาบาล ICU เมื่อผู้ป่วยใกล้หมดลม มักพูดประโยคเดียวกับเธอคือ ฉันรักพวกท่าน ช่วยบอกครอบครัวด้วยว่าฉันรักพวกเขา แม้สัญญาณชีพจะยังปกติ แต่ลางสังหรณ์จากจิตวิญญาณก็บอกเหตุการณ์สำคัญที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ สถิติชี้ว่าหลังพูดประโยคนี้ คนไข้อาจจากไปไม่นาน ประสบการณ์นี้สอนให้รู้ว่าชีวิตมีค่ากว่าวัตถุ มาใช้ชีวิตให้มีความสุขกันเถอะ คนใครเจอประสบการณ์แบบนี้ไหม ร่วมแชร์ความคิดเห็นกันนะ พลิกโฉมอาคารเก่าริมเจ้าพระยา W Loud House โดยสยาม JNK เนรมิตคอนเสิร์ตการกุศล Stand A Legacy of Song ปลุกพลังเสียงเยาวชนไทยสู่สากล การแสดงสุดอลังการกว่า 180 ชีวิต ผสมผสานดนตรีไทยและสากล โชว์ศักยภาพเด็กไทย พร้อมสร้างแรงบันดาลใจ จุดประกายความหวัง ผ่านบทเพลงเพื่อสังคม พร้อมชมไฮไลท์การแสดงรอบปฐมทัศน์ระดับโลก มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับปรากฏการณ์ดนตรีเพื่อการกุศลนี้กัน แล้วคุณล่ะ คิดว่าเสียงเพลงสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อย วาเลนไทน์นี้เซเว่นชวนเติมความหวานด้วยไอเทมสุด cute เพียงช็อปสินค้าครบ 150 บาทขึ้นไป ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ รับฟรีทันที Tattoo My Melody และคุโรมิ สุดพิเศษเฉพาะสมาชิก All Member เท่านั้น จะเป็นทีมเมโลดี้หรือทีมคุโรมิ ก็เอาไปติดถ่ายรูปลงโซเชียล หรือให้คนพิเศษได้ฟินได้ทั่วไทย แล้วคุณล่ะ วาเลนไทน์นี้จะ in love กับใคร มาแชร์กันหน่อย
ประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ สมาชิกวุฒิสภาเสนอแนวคิดปรับโครงสร้างภาษีครั้งใหญ่ ทั้งการขึ้นแวตเป็น 10%การจัดเก็บภาษีหุ้นและทองคำ รวมถึงภาษีการเดินทางต่างประเทศ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสังคมสูงวัย และสร้างความมั่นคงทางการคลังระยะยาว โดยมองว่านี่คือการยอมเจ็บเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของประชาชน คุณคิดว่าอย่างไรกับข้อเสนอนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ความเชื่อเรื่องขนาดอวัยวะเพศชาย 6 นิ้ว อาจไม่จริงเสมอไป งานวิจัยเผยค่าเฉลี่ยจริงขณะแข็งตัวอยู่ที่ 5.17 นิ้วเท่านั้น ระวังพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจทำให้อวัยวะเพศสั้นลงอย่างถาวร ทั้งการสูบบุหรี่ ดื่มหนัก หรือใช้ฮอร์โมนผิดวิธี ขนาดไม่ใช่ทุกอย่าง ความสุขอยู่กับการสื่อสารและความเข้าใจ หากคุณมีประสบการณ์หรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะครับ
เบื้องหลังบัลลังก์เกาหลีเหนือ คิมจองอึนอาจกำลังเร่งเตรียมวางตัวลูกสาวคนโปรด น้องคิมจูแอ เป็นผู้นำรุ่นที่ 4 โดยหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ระบุว่า เธออยู่ในขั้นตอนการแต่งตั้งภายในแล้ว สัญญาณนี้สังเกตได้จากการปรากฏตัวเคียงข้างผู้นำในกิจกรรมสำคัญอย่างต่อเนื่อง บทบาทที่เพิ่มขึ้นของเธอทำให้ทั่วโลกจับตามองทิศทางการสืบทอดอำนาจครั้งประวัติศาสตร์นี้อย่างใกล้ชิด คุณคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่ออนาคตของเกาหลีเหนือ ร่วมแสดงความเห็นกันได้เลย
เตรียมตัวรับความหวาน เชียร์ฑิฆัมพร โชว์โมเมนต์สุดประทับใจ หอมแก้ม หมิวรังสินี แฟนสาวกลางโซเชียล ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ที่ใกล้เข้ามา ทำเอาเพื่อนดาราและแฟนคลับ แห่แซวกันสนั่นไอจีกับความน่ารักจนน้ำตาลเรียกพี่ ช็อตนี้ยืนยันความสัมพันธ์ที่หวานฉ่ำของทั้งคู่จริง ๆ แล้วคุณล่ะ มีโมเมนต์หวานๆแบบนี้บ้างไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย สิ่งที่ไม่คาดคิด สัตว์เลื้อยคลานที่เคยเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปจากไทย ถูกค้นพบแล้วในธรรมชาติที่นราธิวาส สร้างความตื่นเต้นให้วงการอนุรักษ์อย่างมาก หลังชาวบ้านพบตัวแรกยาว 3 เมตร และทีมวิจัยยังพบอีกตัวขนาดเล็กกว่า ยิ่งตอกย้ำว่าอาจมีประชากรซ่อนอยู่ตามธรรมชาติ นับเป็นการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ หลัง IUCN จัดสถานะใกล้สูญพันธุ์ชนิดนี้ระดับโลก คุณล่ะ เคยได้ยินเรื่องตะโขงมาก่อนไหม เกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่ง น้องไบรท์พิชชันทัศน์โชว์ลีลาการร้องเพลงหีบหาย ที่ทำเอาพี่ยุทธสรยุทธถึงกับลุ้นตามหนักมาก งานนี้เจ้าตัวรีบโพสต์แคปชั่นดักไว้ก่อนเลยว่า เพลงนี้แต่งโดยป๋าเต็ดไม่เกี่ยวข้องกับตนและพี่ยุทธแต่อย่างใด สร้างรอยยิ้มและความเอ็นดูให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก ลองมาฟังกันว่าเพลงนี้จะน่ารักขนาดไหน ปิดท้ายด้วยการชวนแฟนๆมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ใครจะเชื่อว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ เบลล่ารานีจะมาในลุคสุดแซ่บชนิดที่ทำเอาแฟนๆ อึ้ง นางเอกสาวเผยโฉมในชุดสีแดงเพลิง สวยแปลกตาจนต้องเหลียวมอง เป็นการต้อนรับเทศกาลแห่งความรักที่ร้อนแรงกว่าที่เคยเห็นมาจริงๆ ใครที่รอชมโมเมนต์หวานๆของเบลล่ากับแฟนหนุ่มเตรียมใจไว้เลย แล้วคุณล่ะ ชอบลุคนี้ของเบลล่าไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย เคยเห็นไหม ภาพถ่ายแรกเกิด แต่หน้าเหมือนเด็ก 3 เดือน คุณแม่แมทภีรนีย์ อวดความน่ารักของน้องพีรัน พร้อมแซวความโตเกินวัยในแคปชั่นสุดฮาทำเอาแฟนคลับเอ็นดูจนใจละลาย งานนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ เห่อลูกชายหนักมากจริงๆ ใครเห็นก็ต้องหลงรักไม่ไหว แล้วคุณล่ะ เคยเจอโมเมนต์แบบนี้กับลูกๆบ้างไหม แชร์ให้ฟังหน่อย เรื่องราวสุดสะเทือนใจในจีน บล็อกเกอร์ดังถ่ายคลิปภรรยาคลอดลูกนาน 23 ชั่วโมง แม้ภรรยาเสียเลือดกว่า 3 ลิตรจนอาการปางตาย เขากลับยังแทรกโฆษณาผ้าอ้อม ท่ามกลางเสียงประณามจากชาวเน็ตว่าหาเงินบนความเจ็บปวดของคนรัก จนบัญชีถูกระงับ และคลิปถูกลบไปแล้ว แบบนี้เรียกว่าความรักจริง หรือแค่ต้องการยอดวิวกันแน่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลย จับตาเลขเด็ดงวด 16 กุมภาพันธ์นี้ กระแสเลขเด่นจากนายกอนุทิน และพรรคภูมิใจไทยกำลังมาแรง โดยเฉพาะเลข 33 ที่ถูกโยงกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 รวมถึงเบอร์พรรค 37 และเลขปี 69 ที่คอหวยตีความกันอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ยังมีตัวเลขจากสถิติสสและคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่นำมาเป็นแนวทางเสี่ยงโชค อย่าพลาดเลขเด็ดที่อาจทำให้คุณรวยไม่ไหวแล้ว คุณมีเลขเด็ดในใจกันแล้วหรือยัง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ขอหวยเตรียมเฮ แม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขเด็ดงวด 16 กุมภาพันธ์ 2569 แล้ว งวดนี้เน้นเลข 14 ที่ตรงกับวันวาเลนไทน์ พร้อมชุดเลข 0142 ชุด 2 ตัวเด่นได้แก่ 01 04 02 14 12 42 ส่วนเลข 4 ตัวคือ 0142 ใครตีเลขเก่ง ลองจับคู่เลขเด็ดเหล่านี้ดู แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะโชคดี คุณมีเลขเด็ดในใจไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย
สวยน่ารักจนจำแทบไม่ได้ น้องปีใหม่โชว์ลุคหวานรับวาเลนไทน์สวยเป๊ะเหมือนแอฟทักษกรเวอร์ชั่นย่อส่วน ฉายแววซุปตาร์ตามรอยคุณแม่ ทั้งเก่งทั้งกล้าแสดงออกทำเอาโซเชียลตะลึงกับความสวยแพ็คคู่ในแฟชั่นเซ็ตสุดพิเศษนี้ เห็นแบบนี้แล้วต้องปรบมือให้เลยค่ะ แฟนคลับคิดว่าน้องปีใหม่จะก้าวขึ้นแทนนางเอกรุ่นพี่ได้ไหมคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย
จากบอสใหญ่หมื่นล้านสู่เด็กโรงงาน ต๊อดปีติทำโซเชียลฮาสุดขีดกับภาพปล่อยลุคสุดชิลจูงม้ายูนิคอร์นจนภรรยาคนสวย นุ่นวรนุชยังต้องเข้ามาแซว งานนี้ชาวเน็ตแซวต่อว่า นี่มันเด็กโรงงานที่ออร่าความรวยพุ่งแรงที่สุดในประเทศจริง ๆ แล้วคุณล่ะ คิดว่าลุคนี้ของบอสปีติเป็นไง มาแสดงความคิดเห็นกัน จับตาเลขเด็ดงวด 16 กุมภาพันธ์นี้ หวยแม่จำเนียนเผย 10 อันดับเลขขายดีที่คอหวยห้ามพลาด เลข 85 มาแรงสุดๆ โดยเลขดังส่วนใหญ่มาจากกระแสการเมือง อย่างเบอร์พรรคภูมิใจไทย อายุและลำดับนายกคนที่ 33 รวมถึงเลขจากข่าวช้างคลอดลูก และวันสำคัญอย่างวาเลนไทน์และตรุษจีน จะมีเลขไหนเด็ดตรงใจคุณบ้าง มาดูกันเลย คุณคิดว่าเลขไหนจะมาแรงที่สุดในงวดนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ใครว่าเดินอย่างเดียวพอ ก้าวสู่หลัก 35 กระดูกเราต้องการมากกว่านั้น ดรอามีคาน ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า การเดิน19,000อาจไม่พอ เหตุร่างกายเริ่มสูญเสียมวลกระดูกเร็วขึ้น เผย 3 กุญแจสำคัญคือ ออกกำลังกายส่งแรงกระแทกและแรงต้าน รักษาน้ำหนักตัวให้สมดุล และโภชนาการครบ ทั้งแคลเซียม วิตามินดี และโปรตีน อย่ารอช้า มาเสริมกระดูกให้แข็งแกร่งกันเลย คุณมีวิธีดูแลกระดูกอย่างไรบ้าง คอมเมนต์แชร์กันได้นะ เส้นทางรักต่างวัย 20 ปี ของนายอนุทิน และจ๋าธนนนท์สตรีหมายเลขหนึ่งสุดหวาน ล่าสุดทั้งคู่จูงมือจดทะเบียนสมรสต้อนรับวาเลนไทน์แล้ว จากจุดเริ่มต้นที่สนามบินระนองสู่ชีวิตคู่ คุณจ๋าเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟชื่อดัง เป็นสาวเก่งที่อยู่เคียงข้างท่านนายกมาตลอด ความรักของทั้งคู่จะหวานซึ้งกินใจขนาดไหน มาร่วมเป็นสักขีพยานความรักที่น่าประทับใจนี้กัน ความรักของทั้งคู่เดินทางมานานกว่า2 ปีแล้ว คุณล่ะ มีเรื่องราวความรักที่ประทับใจอยากแบ่งปันไหม ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย โลกออนไลน์กำลังฮือฮา คลิปปริศนาเผยภาพมือปืนกราดยิงในแคนาดา ฝึกหัวเราะเลียนแบบโจ๊กเกอร์ ก่อนก่อเหตุการณ์สะเทือนขวัญ ที่ฆ่าชีวิต 9 ผู้บริสุทธิ์ และบาดเจ็บอีก 27 ราย เหตุการณ์นี้ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในแคนาดา ชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมอันน่าขนลุกนี้ ขณะที่ทางการยังคงเร่งสอบสวนหาข้อเท็จจริง คุณคิดอย่างไรกับคลิปนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
วันวาเลนไทน์นี้มีแต่ความร้อนแรง ลีเดียสรันรัตน์แท็กทีมสามี แมทธิวดีน ปล่อยภาพแซบสถานวงการบันเทิง โดยลีเดียจัดเต็มโชว์หุ่นเป๊ะ พร้อมเปิดเชื่อโชว์บราลูกไม้สีดำสุดเซ็กซี่ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมความปัง damage ความแซบทะลุ 100 คะแนนไปเลยจ้า ใครเห็นก็ต้องยอมใจในความสวยสุด strong นี้ กดไลค์ให้แม่แล้วไปดูภาพเต็มๆกันเลย
เรื่องเหลือเชื่อแต่เกิดขึ้นจริง หนุ่มมะกันตั้งใจไปนิการากัว ดันขึ้นเครื่องผิดลำ บินข้ามทวีปไปโผล่โตเกียวแบบงงๆ จนสายการบินต้องเร่งเยียวยาหลังเรื่องแดงบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตแห่สงสัยว่าบินไปไกลขนาดนี้ได้อย่างไร บางคนชี้ว่าอาจเกิดจากความสับสนที่ประตูขึ้นเครื่อง หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน สายการบินยืนยันกำลังตรวจสอบข้อผิดพลาด พร้อมมอบค่าชดเชยและเครดิตเดินทางให้ผู้โดยสาร รู้แบบนี้แล้วเวลาเดินทางต้องเช็คให้ดีทุกครั้งนะคะ แล้วคุณเคยเจอประสบการณ์ขึ้นเครื่องผิดแบบนี้ไหม แชร์กันหน่อยค่ะ
เส้นทางนักกีฬา ROV ทีมชาติไทย สู่จุดด่างพร้อย โตเกียวเกิร์ลโปรสาวฝีมือฉกาจถูกแบนตลอดชีวิตจากกรณีใช้โปรแกรมช่วยเล่นในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ทำเอาต้นสังกัดและสมาคมสั่งยกเลิกสัญญาและสมาชิกภาพทันที เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญของวงการ e-sport ที่ยึดมั่นในกฎแฟร์เพลย์เสมอ คุณคิดว่าบทลงโทษนี้เหมาะสมหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย
วงการนักข่าวภาคสนามมีร้อนฉ่า เมื่อพิธีกรชื่อดังแอบเปรยถึงนักข่าวสาวสวยคนหนึ่งจากช่อง 8 จนเกิดกระแสเรียกร้องอยากรู้จักเธอคนนี้กันสนั่น จนเกิดการท้าชิงตำแหน่งนางฟ้าภาคสนามในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ โดยเฉพาะน้องแผ่นฟิล์ม ที่พิธีกรถึงกับบอกว่าถ้าเปิดภาพนิ่งนี้ชนะเลิศเลย เธอคนนี้คืออนันดาปุ้งหลู ดีกรีพิธีกรมหาลัยผู้จบตรงสายงานสื่อสารมวลชน อยากรู้จักเธอมากขึ้นไปติดตามวาร์ปกันเลย คุณล่ะชอบนักข่าวคนไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ
วันวาเลนไทน์ปีนี้หวานฉ่ำ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณปล่อยภาพสุดปังต้อนรับวันแห่งความรัก ในลุคสวยราวเทพนิยาย โนบราเผยความเซ็กซี่เบาๆ ทำเอาเพื่อนดาราและแฟนคลับใจละลาย คอมเมนต์ชมกันสนั่นโซเชียล ภาพนี้สวยจนต้องยกให้เป็นที่สุดแห่งความประทับใจในวันวาเลนไทน์เลยทีเดียว คุณล่ะคะ มีโมเมนต์วาเลนไทน์สุดพิเศษแบบนี้หรือยัง มาแชร์กันหน่อย เรื่องน่าภูมิใจของ DPU เมื่อได้รับโล่เกียรติคุณ ผู้สนับสนุนโรงเรียนดีเด่น จากโรงเรียนศรีบุญญานนท์ในงานวันเกียรติยศศรีบุญญานนท์ 68 การันตีบทบาทสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง งานนี้ไม่ใช่แค่การมอบรางวัล แต่เป็นการเชิดชูความเพียรพยายาม สร้างคนเก่งควบคู่คนดี เพื่ออนาคตของชาติ คุณล่ะ มีมุมมองอย่างไรกับการสนับสนุนการศึกษา บอกเราหน่อยสิ
จับตาความสัมพันธ์ หน่องธนา กับฟางธนันทร เมื่อภาพเงาสะท้อนบนหมวกสกีของหน่อง เผยให้เห็นสาวชุดเหลืองที่แฟนๆ ต่างพากันซูมแตก ใช่ฟางหรือเปล่า
ยิ่งเมื่อน้องสาวฟางโพสต์ภาพทริปเดียวกันเป๊ะ ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของสองครอบครัว แฟนคลับลุ้นตัวโก่ง เตรียมเปิดตัวคู่รักใหม่กันหรือยัง มีโมเมนต์ไหนที่ทำให้คุณอินคู่นี้ มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย เรื่องน่าสงสัยในบัตรเลือกตั้ง ชาวไอทีแห่ถอดรหัส QR Code บัตรเลือกตั้ง พบพิรุธคล้ายรหัสบนต้นขั้วบัตร กกตแจงเพื่อการจัดการและป้องกันปลอมแปลง ยันไม่กระทบการลงคะแนนลับ แต่ก็มีอดีตกกตและโปรแกรมเมอร์ ตั้งข้อสังเกตถึงความปลอดภัยของข้อมูล และความลับในการเลือกตั้ง ถึงเวลาสังคมต้องการคำชี้แจงที่ชัดเจนกว่านี้ คุณคิดว่ายังไง มาแสดงความเห็นกัน
รู้ไหมว่า นักชกไทยมีแผนเซอร์ไพรส์หลังคว้าเข็มขัด ONE Championship แชโดสิงหมาวิน ประกาศกร้าว หากชนะนิโคคาริโล ในศึก ONE Fight Night 40 เขาจะมอบเข็มขัดให้แม่ ผู้เป็นแรงผลักดันสำคัญจากครอบครัวที่ยากจน สู่การต่อสู้เพื่อความฝัน ช่างเป็นเรื่องราวที่ซาบซึ้งกินใจจริง ๆ คุณละคิดว่าไง คอมเมนต์บอกกันหน่อย
รู้ไหมว่าแจ็คกี้บันตันกำลังกลับมาล้างแค้น เธอจะป้องกันเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งกับสเตลล่าเฮเมสเบอร์เกอร์อีกครั้ง หลังเคยพลาดท่าเสียแชมป์มวยไทยไปอย่างน่าเสียดาย การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การป้องกันตำแหน่ง แต่คือโอกาสแก้ตัวครั้งสำคัญ เพราะแจ็คกี้เคยถูกนับสองครั้งในยกแรกของการเจอกันครั้งก่อน รู้หรือเปล่าว่าแจ็คกี้บันตันคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งมาครองได้แล้ว คุณว่าไฟต์นี้ใครจะชนะ คอมเมนต์มาเลย
รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬาชาวอูเครน เขาถูกแบนโอลิมปิกเพราะหมวกที่ระลึกถึงเหยื่อสงคราม ตอนนี้เขากำลังยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาสูงสุด หวังว่าความจริงจะชนะ ขณะที่อิลียามาลินิน นักสเก็ตลีลาชาวอเมริกันที่ได้ฉายา Quad God ก็กำลังล่าเหรียญทองที่2คุณว่าการตัดสินครั้งนี้เป็นธรรมไหม